มาตรา 33 และมาตรา 39 ปุ่มเช็คสิทธิ์รอบที่ 2 หายไปไหน คืนนี้จะได้รับเงินหรือเปล่ามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครที่อยู่ในมาตรา 33 และมาตรา 39 ใน 13 จังหวัดที่ได้เข้าไปเช็คสิทธิ์แล้ว หลังจากระบบได้มีการอัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 16 กันยายน ท่านจะเจอปุ่มตรวจสอบสิทธิ์รอบที่ 2 ก็มีหลายท่านได้เข้าไปเช็คสิทธิ์ในรอบที่ 2 แล้ว จะเห็นวันที่ที่ท่านจะได้รับเงินในรอบที่ 2 ซึ่งมาตรา 33 จะได้รับเงินในวันที่ 27 และวันที่ 28 กันยายน และมาตรา 39 จะได้รับเงินในวันที่ 21 กันยายนค่ะ และเมื่อวันที่ 18 กันยายน ปุ่มนี้ก็ได้หายไป ทำให้หลายท่านสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร อยู่ๆปุ่มเช็คสิทธิ์รอบที่ 2 ก็หายไป แล้วจะกลับมาเมื่อไหร่ เพราะใกล้จะถึงวันโอนเงินของมาตรา 39 ในวันที่ 21 กันยายนแล้ว และกลัวว่าถ้าเช็คสิทธิ์รอบที่ 2 ไม่ได้ จะได้รับเงินในวันที่ 21 กันยายนนี้หรือเปล่า ในวันนี้อ้อยได้เข้าไปที่เพจของสำนักงานประกันสังคมค่ะ ซึ่งมีผู้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทางเพจได้แจ้งว่าสำหรับท่านที่อยู่ในมาตรา 39 ใน 13 จังหวัด ซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับเงินเยียวยาไปแล้ว 5,000 บาท และจะได้รับเพิ่มอีก 5,000 บาทอีก 1 เดือน รวมเป็น 2 เดือน และจะโอนเงินให้ท่านที่อยู่ในมาตรา 39 ใน 13 จังหวัด ในวันที่ 21 กันยายนนี้ค่ะ ตามที่เพจประกันสังคมได้ให้คำตอบมา ถึงแม้ว่าตอนนี้ปุ่มเช็คสิทธิ์รอบที่ 2 จะหายไป แต่กำหนดการจ่ายเงินยังเป็นวันเดิมค่ะ ดังนั้นท่านที่อยู่ในมาตรา 39 ใน 13 จังหวัด เรามาลุ้นกันค่ะว่าจะได้รับเงินในคืนนี้หรือเปล่า ลึกๆ อ้อยก็เชื่อว่าถ้าเคยได้รับเงินในรอบที่ 1 แล้ว คืนนี้ท่านจะได้รับเงินในรอบที่ 2 แน่นอนค่ะ พรุ่งนี้ถ้าใครได้รับเงินในรอบที่ 2 แล้ว อย่าลืมนำมาแชร์กันบ้างนะคะ คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ตื่นมาแล้วพบว่ามีเงินเข้ามาในบัญชีค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ